คลื่นกล มัธยมศึกษาปีที่ 4 การบรรยายครั้งนี้ทำเพื่อผู้พิการทางด้านสายตา เพราะฉะนั้นการบรรยายอาจจะเยินเยอะไปนิดนึง สูตรคลื่นกล สูตรคลื่นกล F เท่ากับ 1 ส่วน T F ตัวเล็กเท่ากับ frequency ก็คือความถี่เท่ากับ 1 ส่วน T ใหญ่ T ตัวนี้ก็คือ period หรือแปลว่าคาบ หรือเวลาในการเคลื่อนที่ 1 ลูกคลื่น ในการได้สูตร F แล้วก็จะมานำพาซึ่งสูตรต่อไปก็คือ V เท่ากับ F lambda V ก็คือความเร็วของตัวคลื่น เท่ากับ F F คือความถี่ lambda คือความยาวคลื่น เราประยุกต์เอาสูตรนี้มาใช้ในการคำนวณก็คือ V เท่ากับ S ส่วน T อันนี้คือความเร็วเชิงเส้นที่เราใช้กันอยู่เรื่อยๆ ให้ระวังเรื่องการเปลี่ยนหน่วยจากเซนติเมตรเป็นเมตร กิโลเมตรเป็นเมตร หรือวินาทีเป็นนาที นาทีเป็นวินาที สังเกตดูตัวรูปตัวคลื่น คาบมันจะให้มาไม่ได้ตรงไปตรงมาหรอก เช่น t ส่วน 2 t ใหญ่ส่วน 2 t ใหญ่นะครับส่วน 2 มันหมายถึงครึ่งคาบ เราต้องดูจากรูปว่าครึ่งคาบจาก e ไป g นะครับหนึ่งรูปคลื่นอาจจะจาก e ไป f ไม่ใช่อาจจะละมันคือ e ไป f หรือสันคลื่นถึงสันคลื่น A ไป B ท้องคลื่นไปท้องคลื่น C ไป D อันนั้นเวลาคุณได้ตัวคาบมันเอามาใช้งานแล้วเนี่ย คุณก็เอาสามารถมาคำนวณตัว f เพราะ f มันเท่ากับ 1 ส่วน t พอคุณคำนวณ f ได้คุณก็ f มาคำนวณ v v เท่ากับ f lambda โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องอ่านจากตัวรูปภาพออกสำหรับผู้พิการทางด้านสายตา คุณต้องพอตมันออกมาเบลมันออกมาแล้วก็มาคำดูว่าหนึ่งลูกคลื่นมันคือจากตรงไหนถึงตรงไหน เพราะโจทย์เนี่ยมันจะไม่ได้ให้เป็นตัวเลขมาตรงไปตรงมาก็ได้ มันอาจจะให้คุณมาเป็นรูปภาพและคุณวิเคราะห์จากรูปภาพ แล้วเค้นหาตัวเลขออกมาแล้วตัวเลขมาคำนวณ